สวัสดีค่ะป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์มาอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะคลิปแห่งความบันเทิงนะคะมาถามไพ่ยิปซีกันว่างวดประจำวันที่สิบหกนะคะธันวาคมนี้ที่จะถึงนี้เร็วๆนี้ด้วยนะคะจะมีโชคลาภลาภลอยนะคะจากการซื้อลอตเตอรี่ซื้อรางวัลหรือเปล่านะคะว่าอย่างนั้นเลยค่ะพี่น้องค่ะประเดี๋ยวเรามาถามไพ่กันนะคะเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะพี่น้องค่ะเนาะมันอาจจะไม่เป๊ะๆนะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวหยิบกันสดๆเลยเอาละประชาสัมพันธ์หน่อยนะคะใครยังไม่มีเลขในใจนะคะในส่วนของรัฐบาลนะคะคุณป้าแดงก็นะคะออกเลขให้เรียบร้อยแล้วนะคะต้องการเลขรายวันด้วยอะไรด้วยนี่นะคะพี่น้องค่ะนะทัก ไอ ดี ไลน์ไปเนาะมีค่าครูนะคะต่อเดือนหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นนะคะแล้วก็จะส่งตัวเลขให้ทุกวันนะคะพี่น้องค่ะเนาะเอาเป็นแบบนั้นกันค่ะเอาละค่ะ มาถามไพ่กันนะคะว่าฉันหนูจะมีโชคมีลาภหรือเปล่านะคะป้าหมอขออนุญาตหยิบไพ่แทนพี่น้องนะคะโดยรวมก็แล้วกันนะคะถามว่าจะมีโชคลาภลาภลอยหรือเปล่านะคะเอาเป็นแบบนั้นกันนะคะอธิษฐานในใจค่ะนะสำหรับผู้ที่เห็นไพ่นะคะผู้ที่เห็นไพ่ชุดนี้นะคะแล้วก็ผ่านเข้ามาว่าในงวดต่อไปนี้จะมีโชคลาภลาภลอยหรือเปล่านั่นเองค่ะพี่น้องค่ะเอาละค่ะมาจับไพ่จำนวนนะคะสี่ใบนะคะเพื่อเป็นแนวทางกันนะอธิษฐานจิตนะคะขอพรไพ่ยิปซีนะมาแล้วนะคะสำหรับผู้ที่เห็นคลิปนี้ปรากฏว่านะคะติดดาบความหมายว่าอึดอัดอยากจะถูกรางวัลนะคะอยากจะมีโชคมีลาภเข้ามานะและก็เมื่อได้โชคได้ลาภแล้วมีความรู้สึกว่าเออนะคะเราจะได้เงินเข้ามาแก้แก้ปัญหาละนะอ่าใช้หนี้ละนะคะหรือจะทำวางแผนที่จะลงทุนกิจการละนะคะนี่นะอันนี้อ่านไพ่นะคะพี่น้องค่ะเนาะพี่น้องคิดแบบนี้หรือเปล่านะคะนี่โครงการในหัวเยอะแยะมากมายเลยแต่ยังติดดับอยู่ก็คือยังไม่มีเงินนั่นเองนะคะและใบต่อไปนะบอกว่าจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนั้นได้หรือเปล่านะคะนี่นะคะถ้าเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงต้องใช้กำลังเยอะ <laughs> ว่าอย่างนั้นนะคะพี่น้องคะที่มองเห็นคลิปนี้นะคะและก็หมายความว่าโดยหลักแล้วนะคะผู้ที่ถามนะคะว่าในวันที่สิบหกนะคะธันวาคมนี้จะมีโชคมีลาภไหมโชคลาภส่วนใหญ่โชคมาจากการงานมากกว่าเลยนายนะคะโปรเจกต์งานนะนะคะเด่นจากการงานมากกว่านั่นเองนะคะสรุปสุดท้ายแล้วนะคะมากันว่า สามารถที่จะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงซื้อลอตเตอรี่ได้ไหมโอ้ยได้อยู่ค่ะพี่น้องค่ะนะได้อยู่ค่ะพี่น้องค่ะนะคะสามเหรียญนี่ก็งานก็ได้โชคจากการงานได้ลูกค้านะคะมีคนมอบให้ก็ได้หรือได้จากการเสี่ยงโชคนะคะแบบฟุกๆก็ได้นะคะสำหรับสามเหรียญถึงแม้ว่าจะไม่มากมายอะไรนะคะแต่ผู้ที่ต้องการที่จะซื้อลอตเตอรี่นะคะในงวดนี้มีโอกาสลุ้นค่ะพี่น้องค่ะนะเออนะไพ่สรุปสวยสามเหรียญถือว่าสวยนะคะฉะนั้นแล้วผู้ที่มองเห็นคลิปนี้นะคะแล้วก็ถามไพ่ยิปซีชุดของคุณป้าหมอนะคะมีโอกาสที่จะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงล่ะค่ะพี่น้องค่ะเนาะเป็นแบบนี้กันค่ะเอาละคราวนี้ นะไกด์ไลน์นิดหนึ่งนะว่าถ้าสมมติว่าตัวเลขเนี่ยมาจากไหนล่ะเราต้องการตัวเลขหน่อยหนึ่งนะไพ่ยิปซีเขาชี้แนวทางมาว่าเป็นตัวเลขเกี่ยวข้องกับตัวเราเป็นหลักค่ะเป็นตัวเลขประจำตัวของเราเป็นหลักค่ะนะคะเช่นว่าจะเป็นเลขอายุเลขวันเดือนปีเกิดพศเกิดหรือเลขนะคะเกี่ยวกับสามตัวหลังของบัตรนะคะเลขประจำตัวประชาชนของเราก็ได้นะคะถ้าเป็นอย่างนี้นะคะนี่ไพ่เขาชี้มานะทุกอย่างเป็นแนวทางค่ะพี่น้องค่ะเนาะเออแต่ต้องการบอกว่าเลขนำโชคมาจากไหนก็อย่างที่บอกนะคะเป็นตัวเลขเกี่ยวข้องกับนะคะเออเลขประจำตัวของเราเป็นหลักนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะเนาะอ่ะทีนี้บอกเลขหน้าไพ่ให้หน่อยนะต้องการเลขหน้าไพ่นะคะเลขอะไรมาค่ะนะคะเลขแปดนะคะเลขเจ็ดนะคะและก็หนึ่ง สามค่ะแปด เจ็ดนะคะแล้วก็หนึ่ง สามค่ะพี่น้องค่ะเอาละค่ะพี่น้องที่เห็นคลิปนี้นะคะและต้องการถามไพ่ยิปซีนะคะว่าฉันจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงหรือการเงินในวันที่สิบหกนะคะธันวาคมนี้จะมาจากทางไหนเสี่ยงโชคแล้วได้ไหมตามนี้เลยค่ะพี่น้องค่ะทุกอย่างเป็นแนวทางนะคะและก็ขอให้พี่น้องโชคดีเฮงๆนะคะมีโชคมีลาภเข้ามือเต็มๆนะคะในวันที่สิบหกธันวาคมนี้ค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ